เออ เอ ดี ไม่ได้เข้ามานะ
เออใช่เราเราเรามีเลนโซโล่อยู่ในอยู่ในอยู่ในดิสแล้วเรามี support โง่ๆแล้วเราก็มีป่าแค่นั้นโอ้เกรฟกลางจริงด้วยวะเฮ้ยกูชอบว่ะ Oh my god
โอ้ what was that man สวัสดีครับ
เชี่ยเห็นเขาเล่นแล้วกูน้ำเดินเลยว่ะไอ้สัส
เงียนอ่ะ
เปล่าอยากเล่นนิดเลนเลยเหี้ยกำหนดการผิดพลาดนะเนี่ยกลับบ้านรอบนี้ไม่ได้เทียร์แมต
ป่าอยู่ไหนอะ
ป่าเมื่อกี้วิ่งเข้ากลางแล้วหนีน่าจะลงล่างเดาเล่นๆนะไม่ต้องเชื่อกูก็ได้
ลงมาจริงวะ
อืมซีเวียมึงเล่นลึกมากเลยมึงรู้ป่ะเล่นไหม
มา มาปะมาดิ
เล่นดิเล่นดิกูเปิดบอทฮอนให้เล่นได้นะถ้าถ้าทำให้มันสตันหรือลอยหรืออะไรสักอย่างได้จะดูแดดไปยังอ่ะน่าจะใช้แล้ว
โห
สวยเกิดอะไรขึ้น
กูโดนทีเดียวตายแบบทีเดียวตายเลยอ่ะหายเลย
โอ้ตัวนี้ไม่ติดแดงแย่แน่ๆโอ้แรกเลยเหรอล่ะโอ้จิตใจสักครู่ไม่ทันสแตนยูไนเต็ด
หายเลย แต่ไม่เต็ด
โอ้โอ้โอ้โหยแหมพวกพี่ๆดุกันจังเลยครับนึกว่าตำรวจประเทศไทยไอ้เหี้ย
มาปะ โอ้โหโหโห
มาดิมึงเห็นอะไรมาโอ้เชนขึ้นบนนะบอส
แล้วตอนนี้ก็คือไม่ต้องถึงมือเคนคือกูก็ตายได้อะว่ามาตัวนี้ได้แต่แต่ เอ ดี กูไม่เอาเอ้ยเอ้ยมันเสร็จแล้วนะ
ไอแพด
เข้ามา
น่าสนใจมีอันติปะ
มีมีมี
โอ้ไม่ทันกูนึกมึงจะกลางเลยอยากเล่นไหมดูทรงน่าจะใช่
ไหวนะไหวนะ
ไหวนั่นน่ะไหวนั่นน่ะ
ไป กูเอากลาง
เอาเอาไม่อันติชนมาเลยเหรอเออยืมมันเดนหน่อยต่อยเลยต่อยเลยล็อกไว้ให้อยู่
เกมขึ้นไปเกมเกมขึ้นไป
โอ้เชี่ยเอ้ยทุกอย่างมันผิดแผนที่เกรฟอะแต่ได้อยู่
ขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไปไปไหนจ้าน้องสาวไว้หรือเปล่าเบเบ้
ไม่
กันปะ
กูไม่เห็นกูไม่เห็นสิ่งอยู่ข้างหน้าหรอกแต่กูรู้อย่างนึงว่ากูแทง damage อยู่
เดิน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 หายใช่ขี้อ่ะมามา
เล่นได้เนี่ยเล่นได้เนี่ย
มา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 
วิ่งเข้าเล่นได้น่ะแป๊บนึง
ชนเลยชนเลยชนเลย
ไม่เป็นไรสั้นแต่ถึง
หนึ่งช็อต อุ้ยมันแฟด
โดนไม่โดนไอ้เหี้ย
เออเหี้ยไม่โดนเลย เท่ไอ้เหี้ยแต่ไม่โดน
เอาขี้ปากสั้นด้วย <laughs> พุงสั้นขี้ปากสั้นจบแล้ว
โอ้กูตาย
โอ้สแปนด้วยโอ้โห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 ซีซีเวียกูแหมเล่นคล้ายๆเลยเนี่ย
โอ้ โอ้
คล้ายๆกูว่ามีอะไรคลับคล้ายคลับคลายอยู่
เดิน เป็นชั่วโมง
เดิน
มันตาม <laughs> อุ้ย
โง่ไม่มอง map โอ้โหเจ็ดเค เออเจ็ดเค
บอกใครนะ <laughs>
เอ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนหาเดี๋ยวคนหาว่า toxic ไอ้สัตว์
อ๋อได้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 
เหี้ยคนอยู่เยอะเฮ้ยเดี๋ยวคนหาว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่ลืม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 
toxic เอ้ยเก็บทรงหน่อยเก็บทรงหน่อยที่เก็บทรงเก็บทรง
เอ้ยเอ้ยเก็บสองเก็บสอง
ไปยืนใกล้อาตีเขาวิ่งตามยังเออ เฮ้ยทำไม support เล่นงี้วะเหี้ย report ดิ
เออโอ้โหโอ้โหไม่ได้เลย
ฝากฝากไอ้
support โยนวะครับเนี่ย ไปเอาเกมได้ปะไปเอาเกมได้ปะ เอาปะ ลุย ตายเถอะ
โอ้โหกูกูรู้แล้วกูจะตั้งชื่อ line up นี้ว่าอะไร line up ห้องปกครองไอ้เหี้ยเหมือนแบบวิ่งวิ่งไล่จับเด็กดูหลีหลังศาลอ่ะ เหี้ยนี่มัน line up อาจารย์อาจารย์ชยาไอ้เหี้ยแบบวิ่งวิ่งไล่นักเรียนอ่ะ
พี่เสียพี่เสีย
ปุปะปุปะปุปะใครก็ได้ช่วยลูกพี่กูที อืม ulti ผิดจังหวะ
ถอยได้ปะ
แต่ว่าเล่นกันเนี่ย อะไรนะ
ตามแมว ทันอยู่
โอ้อยากเล่นเหมือนกันเนี่ยเล่นได้นะบอสสแปมไปเลยดิ
ยากยากยาก
เล่นไม่ได้อะ ซีเวียมันไปยืนใกล้ไซออนน่ะแล้วมึงเป็น เอ ดี ซี ส้นตีนแล้วมึงไปยืนใกล้ top lane ไว้เหี้ย มึงมึง get ป่ะตัวเล็กๆแล้วไปยืนข้างไซออนน่ะทั้งที่ไซออนเขาก็เขาก็รับ damage ได้ไอ้เหี้ยนี่มันทำไม่ได้มันไปยืนข้างเขา ก็เหี้ยเลย
position แม่งแย่
อ่ะเฮ้ยลูกพี่โดนเปิดแล้วบอสรีบๆเลย
เอ้ยระวังเคน
โอ้อยากกัดมากเลยว่ะแต่แต่ถ้าพุ่งไปจังหวะนี้ไม่มีใครตามทันแน่ๆ เอ่อยังไม่เล่นโอเค
ไอ้กินกูไป
เนี่ยเล่นหลุมแบบ พับจี อ่ะเล่นหลุมเล่นหลุม
ไอ้คลิป
มึงก็ชอบแดกกบกูจริงๆในซีเวีย มึงนี่มันฉลาดน้อยจริงๆเลยว่ะเพื่อน
คลิปล่างก็มี
มันต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราชวนเขาทะเลาะสักไฟอ่ะ อาจจะเกิดจากชายร่างยักษ์คนนี้วิ่งชนก็ได้
เปิดได้เปิดเลยนะ ถ้าเราอยู่ครบอะ
ถ้าซีเวียยังเล่นอยู่อย่างนี้เปิดไม่ได้หรอก เอ้ยแต่เนี่ยนะ
เนี่ยสี่คนเนี่ยเปิดได้เออเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เชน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 
ล็อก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 
ตู้เย็นทั้งสองทีมตาย อันตีโดนเคน
สวยกัน โดนเก็บโดนเก็บโดนเก็บ
แลกไปอย่างละสอง เป็นป่ากับ top lane ทั้งคู่ จริงๆก็เป็นตัวที่แอบสั้นเหมือนกันนะเนี่ยเคลระยะตีเอง บารอนเหรอ แต่เคลียร์วอร์ดบารอนนะเว้ย
บอดแดงปะ
มึงอย่าบอกนะนี่ไงไอหมาเย็ดแม่
ปล่อยมา
โอ่งน้ำสวย
โคตรสวย รอเลย
เคนมุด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  โอ้โหสแตน มันเล่นไม่ได้นะเว้ย มันไม่มี damage กูเห็นซีเวียมันฟาร์มมาทั้งเกมก็ยังหามุมไคไม่ได้อะ
นำเลยหนุ่ม หนุ่มแทง
เอ็นจะโดนแจ๊ะตายเอานะ
อ๋อตัวเนี่ย
มึงไปโดนตีอะไรมาวะ
ข่าวว่า เชีย
เฮ้ยใครตาใครตา ไอ้บอสกลางติ โอ้โหพ่อมึงออกสัญญา หันไปตีเคนทีได้ไหมมันแถบ
เคนทีเดียวสวย
เฮ้ย
เอาว่ะ อ้ว
เอ้า เฉย
<laughs>
<laughs>
ไอชิ้นนี้ <laughs> เมื่อกี้ไฟสี่ห้าแต่เราสู้ได้นะ
อ้าวเหรอสู้สี่ห้าอยู่เหรอ
เนี่ย ไม่มีซีเวีย
เอาเมื่อกี้เราไม่มีซีเวียด้วยเหรอ
มีเหมือนไม่มี
โอเค ไอ้เหี้ยไม่มันตัวเลทว่าแบบนาซัตไงไอ้เหี้ยฟาร์มทีแล้วแล้วโผล่มาทีบีอิมแพค
เออไม่เลยเออไม่ใช่
โอ้โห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 กูว่าตายแน่ๆเลยว่ะ
ตาย
นี่ไง
นี่ไง
ไอ้ควายจะรัดจะรัดกบกูไม่ใช่จะรัดปูกูเออเถอะ เนี่ยเวรกรรมอ่ะมันคงเป็นเวรกรรมเข้าใจป่ะ นาทีนึงเหรอบารอนยังไม่หมดอ่ะเล่นได้เหรอ
ที่ ยาก
ไอ้ใจก็อยากเล่นนะถ้าเปิดได้ก็เล่นได้อะตอนเนี้ย เล่นกลางอะถ้าเปิดได้เล่นได้
ล็อกเกอร์ อะไรหนุ่ม ปับข้าวันสวย ไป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 
เฮ้ยมึงจะเร็วอย่างเดียวดิ
สองศูนย์
ลาก่อนอีกระเทย ไปเอาคีมมา
อีกปะ
จบได้ มั้ง
จบได้เลย ถ้ามันไม่กันเราจบเลย แพ้ที่อะไรล่ะครับ
ถ้าเชนไม่กลับมา
ดูทรงแล้วไม่กลับแล้ว
โอ้โหชิบหายตอนนี้หลบทอนอย่างเดียว
อ๋อมา โอ้ยดัดดัดเออใช่เราเรา มันมีดีสองคน
โฟกัสลงที่บ้านชนะเลย เอาทอนว่าว
จบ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  อ๋อเอดีโคตรเข้ม
สวยครับ เกมเกิน
เอดีคนนี้โคตรเข้ม จะบอกว่าเออ E A P C จัด แล้วก็เบอร์สวยครับเบอร์
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ